โรงเรียนกอไก่
เครื่องหมายวรรณยุกต์ในภาษาไทย สวัสดีค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราได้รู้จักสระในภาษาไทยครบทั้ง สามสิบสอง ตัวแล้ว วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำความรู้จักกับเครื่องหมายวรรณยุกต์กันบ้างนะคะ วรรณยุกต์หมายถึงระดับเสียงหรือเครื่องหมายแทนระดับเสียงที่กำกับพยางค์ของคำในภาษา เสียงวรรณยุกต์หนึ่งอาจมีระดับเสียงต่ำ เสียงสูงเพียงอย่างเดียว หรือเป็นการทอดเสียงจากระดับเสียงหนึ่งไปยังอีกระดับหนึ่งก็ได้ เสียงวรรณยุกต์หนึ่งหนึ่งอาจเปลี่ยนแปลงได้เมื่อมีการผสมคำหรือเปลี่ยนตำแหน่งการเน้นเสียง วรรณยุกต์ในภาษาไทยมีห้าเสียง สี่รูป ดังนี้ เสียงสามัญเป็นเสียงปกติ เสียงกลางๆ ไม่มีวรรณยุกต์ เช่น กา ขา อา ปา เสียงเอก เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์เอก เสียงโท เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์โท เสียงตรี เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์ตรี เสียงจัตวา เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์จัตวา วรรณยุกต์จะเขียนไว้ด้านบนพยัญชนะต้นของคำ เมื่อเสียงเปลี่ยน ความหมายของคำก็จะเปลี่ยน เช่น ก เอา เกา ก เอา เกา ก เอา เกา ไม้เอก เก่า ก เอา เกา ไม้โท เก้า ก เอา เกา ไม้ตรี เก๋า ก เอา เกา ไม้จัตวา เก๋า เทคนิคการผันวรรณยุกต์ ให้หันมือซ้ายเข้าหาตัวเอง ใช้นิ้วหัวแม่มือแทนเสียงสามัญ นิ้วชี้แทนเสียงวรรณยุกต์เอก นิ้วกลางแทนเสียงวรรณยุกต์โท นิ้วนางแทนเสียงวรรณยุกต์ตรี และนิ้วก้อยแทนเสียงวรรณยุกต์จัตวา เรามาลองผันกันดูนะคะ เกา เก่า เก้า เก๊า เก๋า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูฝากให้เด็กๆกลับไปทบทวนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ